คือความคิดว่าตั้งครรภ์นี่ไม่สามารถให้ความสุขได้นี่ก็จริงๆแล้วเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนักนะคะเพราะไม่ได้มีข้อห้ามถ้าไม่มีข้อห้ามของการมีเพศสัมพันธ์จริงๆแล้วคุณตูนก็ไม่ได้แตกต่างกับคนธรรมดาทั่วไป
อืม ช่วงติวรักเต็มร้อยคุณตูนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือตอนนี้นะคะดิฉันได้แต่งงานแล้วอะนะคะ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์อยู่อะค่ะ
โอ้คุณตูนกำลังตั้งครรภ์อยู่ครับ
ตั้งครรภ์
ใช่ค่ะก็ประมาณ4 เดือนแล้วอะนะคะ
4 เดือนครับ
ทีนี้คือเดี๋ยวขอเล่าเริ่มต้นก่อนนะคะความเป็นมาของปัญหา
อ้าว ครับ
ค่ะคือตอนแรกเนี่ยตอนที่เราคบกันเป็นแฟนยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหมคะ
ครับ
คุณผู้ชายเนี่ยเขาก็ขอเคยขอว่าจะขอไปเที่ยวผู้หญิงได้หรือเปล่าตอนนั้นเราก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มีอะไรกัน
อืม
ครับ
แต่พอเริ่มที่จะแต่งงานเขากลับมาขออีกครั้งหนึ่ง
อ้าวเหรอฮะ
ใช่ค่ะเราก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงเพราะตอนแรกเนี่ยตอนที่เป็นแฟนกันก็บอกว่าให้เขาป้องกันดีๆแล้วกันแต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะคะก่อนแต่งงานกับตอนแต่งงาน
อืม อืม
เพราะว่าก่อนแต่งงานใช่ไหมคะเราจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรนะผู้ชายจะเรียนรู้ประสบการณ์เป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่นี้พอเราแต่งงานไปแล้วเนี่ยเราเริ่มรู้สึก
ค่ะ
ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ
ครับ
เลยไม่รู้จะตอบสามีว่ายังไง
ค่ะ
อ้าวคุณหมอครับ
ก็คุณตูนคะการที่เข้ามาขออนุญาตคุณตูนนี่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ปกติผู้ชายไม่ทำกัน นะคะ <laughs> ปกติผู้ชายที่ไปเที่ยวเนี่ยตามประสบการณ์ที่หมอเคยตรวจคนไข้มาเยอะแยะเนี่ยเวลาคนไข้สุภาพสตรีมาตรวจแล้วสงสัยว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่าตรวจดูเนี่ยจะถามว่าสามีเที่ยวไหมเขาบอกไม่แน่ใจไม่มีใครเลยบอกว่าสามีขออนุญาตพาไปเที่ยวอัน
ครับ
ค่ะ
อืม
นี้ไม่มีเลยนะคะฉะนั้นการที่เขาขออนุญาตคุณตูนไปเที่ยวเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือเขายังมีความเกรงใจคุณตูนอยู่นะคะ
อ๋อ
อืมจริงจริงจริง
ค่ะ
ยังมีความเกรงใจและอาจจะมีความห่วงใยหรือความรักใคร่อะไรอยู่คือมีความผูกพันลึกซึ้ง
ค่ะ
ครับ
อย่างปกติจะขอไปเที่ยวเนี่ยไม่ค่อยเจอนะคะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นจริงๆคุณตูนเนี่ยก็คุณตูนบอกได้ว่าไม่เหมือนกันตอนที่เขาเป็นแฟนก็ไปเถอะเพราะเราไม่ได้มีความผูกพันลึกซึ้งนะคะแต่พอแต่งงานแล้วยังไม่พอเรามีลูกด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คุณตูนคงจะต้องใช้ความสัมพันธ์ผูกพันกันเนี่ยคุยกับเขาจับเข่าคุยกับเขาว่าทำไมหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะส่วน
อื ม
เพราะ
การตัดสินใจว่าจะให้เขาไปเที่ยวหรือเปล่านะคุณตูนก็อยู่ที่คุณตูนเองนะคะ
คือคุณหมอคะคือส่วนหนึ่งคือดิฉันตั้งครรภ์ดิฉันไม่อยากจะยุ่งกับเขา <laughs> นะคะพูดตรงๆเลยนะ
อ
ใช่
คะ
า
ค่ะ
เป็นห่วงลูกด้วย
ใช่ค่ะก็
กลัวลูกจะตกใจใช่ไหมฮะมีตาแก่หัวล้านเข้าไป
<laughs> ใช่ค่ะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แวะเวียนเยี่ยม นะฮะ
ก็จริงๆแล้วมีสองประเด็นนะคะคุณตูน คือมีสุภาพสตรีหลายคนเหมือนคุณตูนก็คือว่าคิดว่าตอนตั้งครรภ์ไม่สามารถจะให้ความสุขสามีได้ก็
อืม
อืม
เต็มใจให้สามีไปหาเศษหาเลยนอกบ้านดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะมีเมียน้อยเป็นตัวเป็นตนพูดกันอย่าง
เออ
อาค่ะ
เงี้ยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือความคิดว่าตั้งครรภ์นี่ไม่สามารถให้ความสุขได้นี่ก็จริงๆแล้วเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนักนะคะเพราะไม่ได้มีข้อห้ามถ้าไม่มีข้อห้ามของการมีเพศสัมพันธ์จริงๆแล้วคุณตูนก็ไม่ได้แตกต่างกับคนธรรมดาทั่วไป
อืม
ค่ะ
นะคะแต่ทีนี้จริงๆก็ขึ้นอยู่กับคุณตูนเพราะว่า ตัวหมอเองก็มีประสบการณ์หลายครั้งคุยกับคนไข้นะคะบางคนเขาดีใจที่แฟนไปมีอะไรนอกบ้านเพราะเขาเบื่อก็มี
ค่ะ
เหรอฮะ
นะคะเบื่อบอกว่า
โถ โอ้
หมายถึงระหว่างตั้งครรภ์คือ
ตั้งครรภ์ก็มีไม่ตั้งครรภ์ก็มีรู้สึกเบื่อก็มีนะคะขนาดเพิ่งแต่งงานคนก็รู้สึกว่า
อืม ค่ะ
อืม
มากเกินไปความต้องการไม่เท่ากัน
ค่ะ
อืม
นะคะ
แม่แต่ก็มั่นใจอย่างหนึ่งว่าเขาประพฤติดีมาตลอดนะคะคุณหมอ
อือฮึ
ค่ะ
อืม
ก็แต่ไม่รู้ว่าเขาจะพูดเล่นหรือพูดจริงแต่ก็กลัวนะคะ
ฉะนั้นก็ ในกรณีค่ะในกรณีของคุณตูนจริงๆคุณตูนคงจะคุยกับเขาได้นะคะเข้าใจว่าเขาคงจะรับฟัง
ค่ะ
แล้วยัง
แต่ในกรณีที่เขา สมมติว่าเขาจะไปจริงๆนะคะคุณตูนแล้ว
ค่ะ
ก็อย่าลืมเน้นเรื่อง safe sex ก็คือว่าตอนนี้เราตั้งครรภ์
อืม
ก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บที่จะมาติดลูก
อืม
แต่การอ้างเหตุผลตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่ไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ดีอีกอันหนึ่ง
ก็พยายามบอกเขาอยู่เรื่อยๆค่ะให้เขาป้องกัน
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับคุณตูนครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอให้โชค
ค่
ขอบคุณ
ะ
ดีครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม้แต่รายนี้อุ่นใจนะเพราะว่าสามีนี่เหมือนกับมีความรักและเกรงใจ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะฮะคู่ชีวิตอยู่ในระดับหนึ่งดีทีเดียว
อาจจะเป็นอย่างที่คุณหมอว่าส่วนใหญ่เขาคงไปแล้วไม่บอก
เออ
<chuckles>
Mambo number 5.